สวัสดีลูกค้า Rave Bulls Superbike ทุกท่านนะคะ กลับมาพบกับแอดมินค่ะสำหรับวันนี้แอดมินมาพร้อมกับรถที่เพิ่งเข้าใหม่ค่ะลูกค้า คันนี้เป็น Harley Davidson Fat Boy นะคะรถปี 2022 ค่ะ เป็นตัวใหม่นะคะ โลโก้จะมีปีกข้างเดียววงแหวนสีเหลืองแบบนี้เลยค่ะ เลขไมล์คันนี้ค่ะลูกค้า 7,798 ไมล์ค่ะ สำหรับพี่ใหญ่ตระกูล Softail คันนี้นะคะ Harley Davidson Fat Boy ค่ะลูกค้ารถปี 2022 นะคะ สเปคเป็น MLY นะคะ เป็นรถที่ผลิตเดือน 9 ปี 22 ค่ะ เครื่องยนต์ Milwaukee-Eight 114 Cubic 1868 cc ค่ะ ตัวรถสีดำเงา Vivid Black เดิมๆ จากโรงงานนะคะ ลูกค้าสำหรับปี 22 นะคะ แตกต่างจากตัวเดิมยังไงบ้างอย่างแรกเลยล้อของเขานะคะ คันนี้เนี่ยเขาใส่ออปชันก็คือใส่ล้อแต่งมานะคะ แต่ ตัวปี 22 ตัวเดิมๆล้อของเขาก็จะมีรูนะคะ แล้วก็โลโก้ของเขาค่ะ ปีกนกจะมีด้านเดียวปกติ Fat Boy จะมี 2 ด้านนะคะ แล้วก็ Fat Boy เนี่ยปัญหาที่เจอเลยก็คือตัวโครเมียมของเขานะคะที่เป็นอลูมิเนียมเนาะตัวก่อนจะเป็นอลูมิเนียมค่ะจะเป็นสีขุ่นๆนะคะทำให้รถดูเก่าค่ะ แต่พอปี 22 ปุ๊บค่ะเขาก็จะเป็น โครเมียมค่ะทำให้รถเนี่ยเงานะคะแล้วก็รถก็จะดูใหม่ตลอดเวลาเลยค่ะ ไม่ว่าจะเป็น ชุดหน้านะคะไฟหน้านะคะแล้วก็ตัวฝาเครื่องนะคะ ทุกอย่างค่ะเป็นโครเมียมทั้งหมดเลยค่ะลูกค้ารวมถึงกลางถังน้ำมันตรงนี้ด้วยนะคะ ก็คือตัวใหม่ปี 22 จะเป็นโครเมียมหมดเลยนะคะ ของแต่งคันนี้ค่ะท่อนะคะเป็นท่อเดิมนะคะผ่า Fix Performance ค่ะ แล้วก็คันนี้จูน Direct Tune นะคะ แล้วก็ล้อคันนี้ค่ะล้อหน้าหลังเปลี่ยนมานะคะ เป็นล้อของ HD Genius นะคะ คือเป็นล้อแต่งเนาะ ล้อแต่งของศูนย์ค่ะ สวยเลยค่ะ แล้วก็โช้คหลังคันนี้เปลี่ยนมาเรียบร้อยค่ะ โช้คหลังเป็นโช้คหลัง Ohlins นะคะ แคชบาร์ตัวรถค่ะก็เป็นของ HD นะคะ กาด Oil Cooler ก็ใส่มาเรียบร้อยค่ะลูกค้า เลขไมล์เพียง 7,700 Miles เท่านั้นนะคะ สวยเลยค่ะ นี่ค่ะ พอเป็นโครเมียมนะคะ รถก็จะดูเงาวับดูใหม่นะคะ นี่ค่ะ ตรงฝาเดอร์บี้ตรงนี้ก็คือเป็นโครเมียมหมดเลยนะคะ จากตัวก่อนจะเป็นอลูมิเนียมนะคะ รถปี 22 แท้เลขเกียร์ T22 ค่ะ โลโก้ใหม่สวยงามนะคะ สำหรับราคาค่าตัวนะคะของพี่ใหญ่นะคะบิ๊กบึ้ม Fat Boy ปี 22 คันนี้ค่ะ ราคาตารางการดาวน์การผ่อนเดี๋ยวแอดมินเจนมาลงรายละเอียดไว้ให้เช่นเดิมลูกค้าที่สนใจโทรหรือทักไลน์ได้เลย วันนี้ต้องขอตัวลาไปแล้วค่ะ พบกันใหม่คันหน้าสำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ บ๊ายบายค่ะ